ด่วนเกิดอะไรขึ้นกับครูชินจัง คุณหมอสั่งให้แอดมิดด่วนห้ามกลับบ้าน
สวัสดี เอฟ ซี ครูชินจัง สวัสดี เอฟ ซี ก้องวายุ สวัสดี เอฟ ซี อุ้มยอดรักชาแนล ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอุ้มยอดรักชาแนลค่ะ มื้อนี้อุ้มก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ล่าสุดค่ะพี่น้อง ก้องวายุได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าไปเยี่ยมครูชินจังว่าซั่นค่ะพี่น้อง เกิดอีหยังขึ้นกับครูชินจังทำไมถึงได้แอดมิดด่วนๆพี่น้องมาฟังกันค่ะพี่น้อง ก้องวายุนะคะ เพิ่นไปเยี่ยมคุณครูชินจังค่ะ พร้อมด้วยมหาปอนนะคะ แล้วก็ทีมงานค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เข้าไปเยี่ยมสอบถามอาการว่าเป็นหยัง อันเจ้ามาแอดมิดนี่เป็นหยังเจ้าคือบ่บอกผู้ใด คือบ่โทรหาผู้ใดแหน่ ข้อยคือบ่ฮู้ ก้องวายุบอกแบบน้อยใจนะคะเนาะ เพิ่นก็บอกแซวครูชินจังค่ะพี่น้อง ครูชินจังก็เลยบอกว่า อันเรื่องของเรื่องนั้นคือครูชินจังนี่คอเพิ่นน่ะติดเชื้อค่ะพี่น้อง เพิ่นรู้สึกเจ็บคอมาประมาณหกมื้อแล้วยังบ่หายเนาะค่ะเนาะ คือจั่งมื้อคืนนี้เนาะค่ะ ไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดระยองเพิ่นว่า ตอนที่เพิ่นร้องเพลงคูลูคูลูนะแม่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเจ็บร้าวมาหูค่ะพี่น้อง เจ็บลงมาฮอดคอเพิ่นว่า เกือบร้องเพลงบ่จบแต่ว่าเพิ่นก็อดเอาเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ทำการแสดงที่ระยองเสร็จแล้ว เพิ่นก็ว่าสิไปหาหมอเฉพาะทางอยู่ระยองล่ะค่ะ แต่ว่าคุณหมอบ่อยู่เวรค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้กลับมาหาหมออยู่ขอนแก่นค่ะ ซึ่งทางครูชินจังนี่กลับมามาหาคุณหมออยู่ขอนแก่นนะคะเนาะ อันเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีอาการเจ็บคอ ให้คุณหมอส่องกล้องเบิ่ง หมอบอกว่าคอนี่ติดเชื้อเด้อ คุณหมอก็เลยให้นอนเบิ่งคืนหนึ่งค่ะ ถ้าคืนหนึ่งบ่หายมื้ออื่นเพิ่นบอกว่าสิให้ไปเอ็กซเรย์ส่องเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าสาเหตุที่เจ็บคอนี่เกิดมาจากหยังเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ต้องได้นอนคืนก่อนเนาะค่ะเนาะ อัน เอฟ ซี นะคะ เห็นก้องวายุโพสต์แล้ว พร้อมลงคลิป เอฟ ซี ก็เป็นห่วงคุณครูชินจังว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะ ก่อนสิมาฟัง เอฟ ซี คอมเมนต์นั่นนะคะเนาะ อุ้มมีคลิปนะคะ ที่ทางก้องวายุและก็มหาปอนและก็ทีมงานนะคะ ที่ไปเยี่ยมครูชินจังมาให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันค่ะ พี่น้องไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยเนาะ
คือมาไหน
โอ้ย นี่เด้อเอามาฝากมาเยี่ยม
โอ้ย
เป็นหยัง
ขอบคุณหลายๆครับ
คือเป็นหยังคือบ่บอกบ่กล่าวว่าบ่เข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาล
อ๋อ
บ่คันบ่โทรหานี่ก็บ่ฮู้บ่บ่มีการบอกบ่มีการหยัง
เจ้าน่ะบ่ใส่ใจข่อยเมื่อวานนี่ข่อยคนขับรถพาไปหา
เจ้าสิตีกันกับข่อยอยู่บ่เอา
บ่เราอยู่ในกระแสอยู่เราสิโพดอยู่ตลอดเวลา
อืม
พูดได้ก็
โอ้โพดโพดเราสิโพด
โอ้ยเสียโอ้เปื่อย
บ่แม่นหมาน้อยอะ
อุ้ย
บ่แม่นเมื่อวานนี่
หน่อยๆเนี่ยเนี่ยการเล่นไว้มุกก็ได้
โอ้ จอยเบิดล่ะ
เนี่ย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 
โอ้ย
จอยเบิดแล้วข้าวน้ำบ่กินเด้นี่
ผู้ป่วยก็สิ ไปหาซองเบิ่ง
ตกลงเราเป็นหยังนี่หำลงใส่บ่
อันนี้เขา
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังคือจัง
บักหลา อะไรก่อน
เจ้ารายงานผลบ่นี่
รายงานผลครับ จริงๆนี่ก็เป็นตั้งแต่เมื่อวานหมดละแต่ว่ามันหัง
อื ม
มันหังบ่ดีขึ้นก็ได้ตั้งใจว่าสิมาขอนแก่นเพราะว่า
ข่อยละไห้ว่าซั่น
โอ้ยให้น้ำพยาดิดบ่
อื้อบ่ให้นำเจ้า
เดี๋ยวตัวแล้วเนาะ
ข่อยละไห้เสียใจ
ถ้าแม่นพากันพร้อมเพรียงกันใส่สุดดำมาเยี่ยมข่อยคักน้องมื้อนี้
บ่
บ่ได้อาบท่าน
บ่
บ่
อาบน้ำ
บ่ทันได้อาบน้ำข่อยก็มาแต่สารคามก็มาแต่หูข้าวนี่แหละเอ้าไหนๆก็ไหนๆแล้ว
หาแต่แล้วงาน หาแต่
อืม
เอออยากให้สุขภาพแข็งแรง
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับ
เออเอาท่านผอ
เอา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  กะ อยู่ดีมีแห้งนะครับให้ให้หายไวๆกับ
อยู่ดีมีแห้ง ให้ส่วงให้เศร้า
เออกับปอกเปลือกก่อนกินนะครับอย่ากินคือบักม่วงบ่ได้เด้อันนี้
เออ โจกต้ามันแหนเลย
เออ
โอ้ยเนาะขอบ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
ขอบคุณไอพีเด้อขอบคุณ
อายุมันขวัญยืนสุขี
เออ
ไอพีที่เป็นพ่อ
สุขีสุขขังสุข ขังพลังอายุวันโนนี่กล้วยนี่กินดิบๆก็ได้เด้มันดีต่อสุขภาพ
ขอบคุณหลายๆครับ
มันมีโพแทสเซียมบำรุงกระดูก
มันมี
เป็นหยังก่อนรายงานอาการเนาะเป็น
มันมีสารโฟโตกาแรง
บ่
เป็นได้ไหนเป็นได้ไหนเนี่ย
นี่ว่าโพแทสเซียม
ข้อมันมันติดเชื้อมัน
ข้อติดเชื้อ
แม่นมันติดมามันเจ็บปวดประมาณหกวันแล้ว
อืม
ตามปกติตามปกติ
หกหกวันหกวัน
ตามปกติ
ตามปกตินี่มันสิประมาณสี่มื้อเนาะเจ็บคอ
เออสี่สี่หมื่น
อืม
แม่นมันขึ้นนี่ปวดไหลจ้องไปอ่อนหูออกหูไป
อืม เพิ่นร้องเพลงคุณรูมาขึ้นคุณรูช่วงแห้งๆไหมเจ็บแล้วก็เจ็บได้บัดนี้
กูรู้ กูรู้เดี๋ยวแดงไปบ้านนี่
เออ
โอ้
แม่นไปหาหมออยู่หันมันบ่มีหมอเฉพาะทางเพิ่นเพิ่นออกเวรแล้วนั่นนะ
อืม
ก็เลยตั้งใจเมื่อก็เลยจับซ่องกล้องซ่องหยังเพิ่นแล้วมันติดเชื้อก็เลยให้นอนขึ้น
อืม
ก็ว่าเบิ่งมื้ออื่นถ้ามันบ่ดีขึ้นก็สิได้อาจสิได้เอ็กซเรย์หานั่นน่ะนะว่า
อืม
ว่ามันเป็นนำหยัง
อันไหนมันบ่ดีก็ตัดทิ้งตัว
ครับ
แม่นแม่นตัดถิ่มเลย
อีหยังตาถิ่มเขาบ่ได้เป็น แนวอื่นเขาเป็นเจ็บคอเป็น
บ่
บ่
น้ำคอเป็นน้ำ
หมายถึงว่าเสื้อโรค
เป็นน้ำ
เสือโลก
หรือว่า
คอ
เสือโลกเสือโลก
สิ่งที่มันบ่ดีอยู่ในร่างกายคันมันบ่ดีก็ตัดทิ่มเออ
เออ แนวมันจับต้องบ่ได้สินะบ่ได้ให้ตัดคอทิ้ง
สู้ๆเด้อน้อง
เออ
อย่าให้
ขอบคุณ เอาบ่ได้ตายสิมาให้หยังเดี๋ยวนี้นะ
เอาอย่ากั้นอย่ากั้น ให้กับพ่ออย่ากั้น
ให้แซวให้แซวให้แซวให้สวง
เอา
อ่ะ
ขอบคุณครับป้ากระเช้าดอกไม้เอ้ยกระเช้าผลไม้กระเช้านี่คือสิบ่คือสิบ่กินดอกครับเบิ่งทรงแล้ว
อยู่ดีมีแห้ง โอ้ย เป็นหยังล่ะคือบ่กิน
อืม
ก็สิเก็บไว้ตัวเนาะ
หายไวๆหายไวๆ
เช็คคือไปเฮ็ดหยัง
ครับผมเอาเก็บไว้แล้วร้อยวันพันปีพอมัน
เอาซื้อมาให้ซื้อมาให้ซื้อมาฝากซื้อมาฝาก
กินให้เบิดภายในมื้อนี้มื้ออื่นมันสิบูดนะครับเพราะว่า
ดูแลสุขภาพรักษาร่างกาย
เออ
อืมเอาส่ำนั้นล่ะ
เอาเอาเอา กินให้เบิดภายในมื้อนี้มื้ออื่นมันสิบูด
เอา
ค่ะพี่น้องหลังจากที่ชมคลิปเสร็จแล้วนะคะเนาะพี่น้องเป็นจั่งใดคะเบิ่งก้องวายุแล้วเพิ่นเป็นตางอนอั่นคุณครูชินจังเนาะนะคะเนาะค่ะ เอฟ ซี นะคะหลังจากที่ทางก้องวายุโพสต์คลิปลงนะคะ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะเพิ่นบอกว่าหายไวๆนะคะหายไวๆนะคะคุณครู ชินจังเด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็บอกว่ามหาปอนก็มาบ่ว่าซั่นเห็นแวบๆแม่นมหาปอนบ่จ้าว่าซั่นขอให้น้องหายไวๆนะคะ น่ารักเห็นมหาปอนมาเยี่ยมด้วยมาเจอกันเห็นแล้วกำลังใจดีน่ารักทุกคนเลยค่ะเพิ่นว่าโคตรคิดถึงแก๊งนี้เลย อยากให้รวมตัวกันอีกเด้อีโมจิรูปหัวใจนะคะ เอฟ ซี กับเขามาคอมเมนต์ค่ะ เพิ่นบอกว่าหายไวๆนะคะครูชินจัง อยากเห็นมหาปอนในหมอลำโตเกียวนครศิลป์เล่นตลกกันคือสิม่วนกุบแก๊งนี้สนุกแน่ค่ะ หายไวๆเด้อครูสิได้ไปเอาคืนก้องว่าซั่นเพิ่นก็สิเห็นว่าก้องวายุแกล้งคุณครูเนาะค่ะเนาะคิดฮอดมหาปอนเด้อเพิ่นว่า พากันพักผ่อนเด้องานหลายคักหายไวๆเด้อจ้า ขอให้คุณครูหายเร็วๆนะคะ บ่าวก้องเป็นห่วงไห้จนตาตูบหมดแล้วเพิ่นว่า แต่ละคนน่ารักมากๆครูชินจังหายไวๆนะคะ หายไวๆเด้อครูชินจังก็พอได้หัวนำคนมาเยี่ยมไข้นี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ว่าสิบ่หัว มาหลุดหัวตอนบ่าวก้องว่าข้อยละไห้ว่าซั้นนายคักว่าซั้นเพิ่นว่า ของฝากแต่ละคนจั่งซี้ก็เซาป่วยดอกเด้อครูว่าซั้นครูจิ้นมาเยี่ยมหายไวแน่นอนค่ะครูชินจังเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะจั่งใดเนาะค่ะเนาะก็ขอให้คุณครูชินจังหายไวๆเด้อเนาะค่ะเนาะนี่ล่ะพี่น้องอุ้มกะนำข่าวข่าวมาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟังกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดเกี่ยวกับคลิปนี้พี่น้องสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะเด้อค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุ้มยอดรักชาแนลด้วยนะคะ เพื่อที่จะอัปเดตข่าวสารใหม่ๆนะคะ ให้พี่น้องได้ฟังกันค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อุ้มบ่เว้าหลายยายห่างนะคะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องก็สิว่าเว้าดูเว้าโดนเว้ายาวแท้เนาะสาวอุ้มว่าซั่นจั่งใดอุ้มก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ